ค่ะ
บอยไว้ค่ะภูมิใจนำเสนอมาก
ค่ะ ก็ถึง อี พี สุดท้ายแล้วค่ะสำหรับวันพุธหน้าพี่คิงเชิญเลยพี่คิงเชิญค่ะ
ครับ <laughs> อี พี สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับ Boy Wife นะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ว่ามันก็จะมีหลากหลายอารมณ์ครับ
ค่ะ
ทั้งสนุกทั้งดราม่านะครับ
ก็เป็นรายการซึ่งพวกเรานะคะ พี่คิง พี่ก้อง พี่ชูก็ร่วมกันทำนะคะ ก็เรียกว่าครบ สิบ อี พี วันพุธหน้าก็มีความสุขแล้วหลังจากนั้นก็จะมีการทำ Meet and Greet นะคะอย่างเป็นทางการวันที่ สิบเจ็ด วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด นะคะ ที่เมเจอร์รัชโยธิน ก็จะเริ่มเอ่อฉาย อี พี สุดท้ายซึ่งมี อี พี พิเศษนะครับ อี พี ที่ สิบเอ็ด ซึ่งจะฉายในโรงภาพยนตร์เท่านั้นเอง ก็เรียกว่าตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าทำมาก็เรียกว่าผลตอบรับก็ดีด้วย แล้วก็คนก็ชอบนะคะ
อี พี สิบเอ็ดซ่อนอะไรไว้ครับพี่คิงครับ
พี่คิงค่ะ อี พี อะไรไหมคะ
ซ่อนบางสิ่งที่ยังอะไรนะที่เปิดเผยไม่ได้
เออก็คือจะเป็นเรื่องราวที่ไม่เห็นในจอในในในทีวีก็จะอยู่ใน อี พี สิบเอ็ด ที่เมเจอร์รัชโยธิน ซึ่งจะฉายแค่รอบเดียวที่เดียวไม่มีที่อื่นต่อนะคะ บอกก่อนเลยว่าเป็นที่เดียวรอบเดียวไม่มีที่อื่นต่อค่ะ
กับผลผลิตของเราในสิบคนเป็นไงบ้าง
ผลผลิตสิบคนเป็นไงบ้างพี่คิง
ผลผลิต
เออ
ดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
เด็กๆก็เนี่ยครับ เติบโตขึ้นครับ
พี่คิงตอบสั้นมากเลยค่ะ
สำหรับสำหรับพี่ก้องล่ะครับ
<laughs> ไอ้กอง
ก็พี่ก้องมีความสุขนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วได้มาเจอน้องๆสิบคนนะก็เหมือนกับลูกๆสิบคนนะคะ ก็เหมือนกับมีลูกสิบคนดูแลทุกอย่างอาหารการกิน กินเยอะกินมาก เที่ยวดึกหรืออะไรเงี้ยก็ดูแลหมด เหมือนมีลูกสิบคนอยู่ในบ้านนะคะ ก็มีความสุขดีเหมือนกับคนที่ไม่เคยมีลูกอยู่ก็มีลูกขึ้นมาก็มันก็แปลกดีอะค่ะ
เออมันมีกุ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรกันไหมคะพี่
มันก็มีกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กตามเรื่องราว อยากดูว่าจะกุ๊กกิ๊กจบแค่ไหนก็ต้องดูที่ อี พี สิบเอ็ด นะคะ ที่เมเจอร์รัชโยธินต้องไปดูกันนะคะ
ให้น้องๆฝากด้วยไหม
น้องๆ
ได
ล่ะ
เอาตัวแทนมาตัวแทนมาเลย
้
อ่ะตัวแทน
ทุกคนตัวแทนเอาใครก่อนเอาใครก่อนลูก เอาใครดีคะ
อ่ะเดินหน้าเลยค่ะลูกแล้วพูด
มาเอามา พี่ช้างพี่ช้างมาพี่ช้าง
อ่ะ มา
ครับผมแล้วก็อยากจะฝากนะครับ Boy Vibe The Project นะครับ คือสามารถดูย้อนหลังได้ที่ True Vision Now นะครับ ถ้าใครยังดูไม่ทันนะครับผมก็ดูได้ทั้ง สิบ อี พี เลยครับ ก็เอ่อจะมาเขาเรียกอะไรจะมาเห็นประสบการณ์ชีวิตของพวกเรานะครับ แล้วก็ความรักความสัมพันธ์มิตรภาพต่างๆ แล้วก็มีดราม่าเล็กน้อยครับ ก็อยากจะฝากไว้ครับผม
ไอ้คนกล้องลูกกล้อง
ค่ะ อีกอ่ะลูกกล้องลูกกล้องลูกกล้องมา ลูกกล้องมาลูกกล้อง ลูกกล้อง
อ่ะลูกกล้องมาแล้วอ่ะ
ให้ผมพูดอะไรอ่ะ
ก็พูดฝากสิ
ครับผมก็ฝาก
แฟนสิลูก
Boy White The Project ด้วยนะครับ
ดังๆ
ก็ฝากพวกเรา Boy White The Project ด้วยนะครับ ฝากเพื่อนๆทุกคนทั้ง สิบ คนครับ รับรองว่ามีความสนุกแล้วก็น่ารักกันทุกๆคนครับผม ก็ฝากติดตามด้วยครับ
นะคะ นี่โอ้ดีมากลูกน่ารักมาก เห็นไหมคะมีลูกก็เหนื่อยอย่างเงี้ยครับต้องดูแลทั้งการพูดการจานะคะ
เกือบแล้ว ครับ
อย่าลืมนะคะ ออกข่าวเยอะๆนะคะ อี พี สุดท้ายแล้วค่ะ ฝากด้วยนะคะพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ
ด้วยครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ครับขอบคุณคร
ะ มาหล่อๆลูก
insert ไหมคะ mini heart ค่ะ
mini heart ส่งหัวใจให้แฟนๆหน่อยลูก เออ
เคลื่อนไหวได้ลูกเคลื่อนไหวได้
ลุกลุกดิกดิก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเริ่มงานเลยค่ะขอบคุณนะคะไปไว้
เดินไปเลย
เดี๋ยวเริ่มงานนะลูก
พี่กลัวเป็นเตะพี่เขา
พี่เก๋หล่อเก่งเลยเนาะ สายสายค่ะ โต๊ะไว้อย่างนี้เดี๋ยวเรา